โอ้ถึงแล้ว <laughs> กว่าจะถึงโอ้ยป่าไป1 ชั่วโมงอ่ะ ตัวจนแมนซี่ปนเหรอ โอ้ยเจ็บตัวฟรีเลยแล้วกุญแจห้องอ่ะอยู่ไหนอ่ะ สวัสดีครับคุณ ตกใจหมดเลยอ๋อพนักงานเหรอครับ ใช่ครับผมคือพนักงานที่หอพักแห่งนี้นะครับ อ๋อพอดีนะครับคือว่ากุญแจห้องผมอยู่นั่นแหละครับผมยังไม่ได้เลยครับ อ๋อกุญแจห้องยังไม่ได้เหรอครับ ใช่ครับ นั้นกรุณาบอกชื่อคุณมาเลยนะครับเผื่อผมจะได้เช็คว่าคุณได้จองที่พักแห่งนี้หรือเปล่า ผมชื่อสมชายครับ สมชายใช่ไหมแล้วนามสกุลเหรอครับ ไม่มีครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ สมชายสมชาย สมชายอยู่ไหน มันไม่มีนะครับคุณมาผิดที่หรือเปล่าครับ ไม่มีได้ไงครับผมเช่าที่นี่นะครับ คุณลองคิดดีๆก่อนนะครับว่าชื่อจริงคุณชื่ออะไรนะครับ ก็สมชายครับสมชายครับสมชายครับ อ๋อสมชายแต่มันไม่มีนะครับสมชายนะคุณนะครับ นั้นไม่ได้ชื่อนั้นมีกี่คนครับ มีคนเช่าหอพักที่ของเรามีทั้งหมด1 คนครับ น้อยเลยอ่ะชื่อนั้นชื่ออะไรล่ะครับคนนั้นนะครับ มันเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ชื่อ นายปื๊ดครับอ๋อปื๊ดเหรอครับ ใช่ครับทำไมล่ะครับอ๋อเขาเป็นเพื่อนผมครับเขาใช้ให้ผมอยู่ที่นี่ครับ อ๋อแล้วครับครับโอเคครับนั่งเอากุญแจห้องไปนะครับคุณไป อ๋อขอบคุณมากเลยครับ โอเคขอให้โชคดีกับหอพักของเรานะครับคุณสมชายใช่ไหมครับ ใช่ครับโอเคนะครับขอให้โชคดีนะครับคุณ ครับขอบคุณครับโอเคครับถ้ามีเรื่องอะไรที่ประหลาดบอกผมด้วยนะครับอ๋อพูดอะไรนะอ๋อเปล่าครับหมายถึงว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากสอบถามผมก็สอบถามผมได้นะครับ โอเคครับ แม่ ได้กุญแจห้องแล้วไปเปิดดีกว่า ขอว่างกระเป๋าก่อนนะ แล้วก็เอากุญแจมา ไขประตู เอาเฮ้ยเปิดไม่ได้ เฮ้ยเสียบไม่เข้า เร็วๆจะรีบเข้าเฮ้ย เร็วๆจะรีบเข้าเฮ้ย เปิด เออ โอ้ประตูเปิดแล้วเฮ้ยเอากุญแจมา เอากระเป๋าด้วยมาดิ ได้เข้าแล้วโอ้ โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ลิ้นชักโอ้ยลงก่อน โอเคเอากระเป๋าวางก่อน แต่แล้วก็ล็อกห้อง โอเคล็อกห้องแล้ว โล่งจริงเลย เอ้ยนอนดีกว่า โอ้ยกระโจนแรงมันเลย เจ็บหลัง เจ็บหลังเลย ไอ้โอ้ยสบายเว้ย มีโคมไฟด้วย ลองเปิดไฟดูไหมมันก็มืดแล้วนะไหนดิ6 โมงแล้ว ลองเปิดดีกว่าหาสวิตช์ไฟเปิดดีกว่า อ้าวเดี๋ยวนะ ไม่มีสวิตช์ไฟเหรอ อ๋อ ไม่มีนี่เอ๊ะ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 มันอยู่ไหนอ่ะ อ้าวตรงตัวโคมไฟก็ไม่มีที่เปิดไฟ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะใต้เตียงเหรอ ไปดิออกไปไปดิ ไหนดิใต้เตียงมีเปล่า มีเปล่า อยู่ไหน มีไอ้ ต่างๆเปิดโอ้ หายใจบอก ตั้งอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม โอเคได้แหละ แล้วมันไปไหนอ่ะอ๋อนี่อะไรอ่ะ เนอนี้ หน้าตาคล้ายที่เปิดแอร์เลยอ่ะนะ ลองกดดิ ปี๊บ โอ้ โอ้นี่ไงโอ้เจอแล้วนี่ไงได้เปิดไฟโอ้ยมันอยู่นี่นี่เองโอ้ยหาตั้งนานเลยไหนปิดไฟดิ ปี๊บ โอ้ มันไม่ซิ่งจริงเลยอ่ะอะไรเปิดไหมดิปี๊บว้าวโอ้ยจ้าสู้โอ้ยโคตรเท่เลยไหนปิดดิปี๊บ ว้าวโอ้ยโคตรเท่จริงเลยโอ้ยที่เปิดไฟแบบรุ่นใหม่เดี๋ยววางข้างเตียงก่อนจะได้ปิดไฟนอนได้ตอนนี้ก็ยังไม่มืดนะมันก็ยังสว่างนิดนึงเดี๋ยวค่อยเปิดมาสัก1-2 ทุ่มแล้วกันก็หาอะไรเล่นก่อนได้โทรศัพท์ดีกว่า เอา one two three โอ้ โอ้ น่าเบื่อจังเลยอ่ะแล้วว่าแต่กี่โมงเนี่ยไหนดิ ว้าว สองทุ่มแล้ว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 แต่ทำไมมันไม่มืดอ่ะ อุ้ยโอ้ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนมองไม่เห็น ปี๊บ อ๋อ much better <laughs> มันก็สบายเหมือนกันแล้วเนี่ยที่เนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า โอ้ย หิวข้าวอ่ะกินข้าวดีกว่า โอ้เอากระเป๋ามา โอเคทำมาม่ากินดีกว่า อ่าฮะ แล้วก็เอาน้ำร้อนมา อ่าฮะได้แล้ว จากนั้นก็รอมาม่าสุก โอ้ได้กินมาม่าแล้วไปอิกรากิมาสึ โอ้ยอิ่มมากเลย กินมาม่าทั้งถ้วยเลย <laughs> อิ่มได้ใจจริงๆเลยมาม่าห่อนี้ <laughs> มาม่ามาเมโลนี่มัน อร่อยจริงๆว้า <laughs> โอเคนอนต่อดีกว่า เฮ้อ สบายกินแล้วนอน ว่างเอาโทรศัพท์มาเล่นดีกว่า เอามานี่ ว้าว โอ้ โอ้กี่โมงเนี่ย โอ้ 4 ทุ่มแล้วเหรอเวลานอนแล้วสินะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วว่าแต่ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยต้องไปถามพนักงานแล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อตกใจหมดนึกว่าผีพนักงานเหรอเนี่ย คุณมาทำอะไรครับเนี่ย อ๋อผมมาว่าผมจะมาบอกคุณครับว่าห้องน้ำไปทางไหนนะครับผมลืมบอกคุณครับโทษทีนะครับ อ๋อพอดีแล้วครับต้องการห้องน้ำมาเลยครับห้องน้ำอยู่ไหนนะครับ อ๋อก็ตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมพาคุณไปนะครับ เย้ไม่ต้องไปคนเดียวแล้วโชคดีจริงเลยไปนะครับไปนะครับโอเคครับตามผมมานะครับได้ครับ มานะครับคุณโอ้ได้ครับได้ครับได้ครับ นี่ไงครับถึงแล้วครับห้องน้ำโอ้โหนี่ห้องน้ำหรือบ้านร้างเนี่ยอ๋อห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีงบน้อยนะครับก็เลยได้ห้องน้ำแค่นี้นะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยมาเช่าที่นี่กันนะครับก็เลยงบน้อยนะครับอ๋อเหรอครับน่าสงสารเลยครับไม่เป็นไรครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอตัวก่อนนะครับผมคุณจะดูแล้วครับว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะครับครับขอบคุณมากนะครับคุณครับผมไปแล้วนะครับ ห้องน้ำนี่ไม่กล้าเข้าเลยอ๋อไม่มีมีแค่ส้วมเอาแล้วไม่มีฝักบัวอาบน้ำเหรอช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยอาบน้ำพรุ่งนี้ก็ได้โอ้ยชีราดมันชีราดโอเคมานี่โอเคแต่ละโอเคไปกันต่อดีกว่าเสียงอะไรอ๋อก็ไม่มีนี่หว่าอ๋อไม่มีอ่ะโอ้สงสัยคิดเองมั้งไปกลับห้องดีกว่าเราลอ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 ฉี่สบายมากเลยลอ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 สบายจริงเลยอ่ะไปฉี่มาเนี่ยโอ้โหโล่งฉันคิดว่าเราถึงเวลานอนนะปิดไฟดีกว่าปี๊บเว้ยอุ้ยนอนดีกว่าเดี๋ยวนะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าก้อนหินนี่แล้วใครปามาอ๋อน้ามาเตะกระจกหน้าต่างเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ากระจกปิดอ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อ สงสัยเมื่อกี้ตาฝาดแล้วมั้ง เพิ่งตื่นมาอาจจะซึมๆหน่อย <laughs> ว่าแต่ หินมันปาเข้ามาในนี้ได้ไง ทั้งๆที่ในป่าไม่มีใครอยู่เลยนะ จ้างมาเลยอาจจะเป็นอุกกาบาตชนก็ได้มั้ง นอนต่อดีกว่า เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเคาะประตูเหรอใช่ห้องเราปะไหนฟังดิ ห้องเรานี่วะ ใครอ่ะ ไหนลองดูดิ ไหนลองดูลูกตาแมวดิ อ้าว ฮะ ไม่มีคนเนี่ย แล้วใครเคาะประตูอ่ะ มันอาจจะเป็นลมพัดละมั้ง <laughs> คิดไปเองแหละ นอนต่อดีกว่า เคาะประตูอีกแล้วเหรอลมตีแล้วเหรอไหนดูดิ ไม่มีคนเช่นเคย ไปนอนต่อดีกว่า โอ้ โอ้โอ้โอ้อันนี้เคาะอันนี้เคาะอันนี้เคาะเอ้ยเคาะอีกแล้ว ไหนดูดิ อาจจะเป็นลมตีหรอมั้งแต่ฉันขอดูหน่อยแล้วกัน เผื่ออาจจะแบบมีคนมาเคาะจริงๆก็ได้ น่ากลัว เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะเมื่อกี้ตกใจมากเลย น่ากลัว